ทำนายความฝัน เลขนำโชค ฝันเห็นแป้งน้ำ ฝันเห็นแป้งน้ำที่ผู้หญิงไทยสมัยก่อนนิยมใช้เนี่ย ให้ระวังจะมีคนไม่ดีเข้ามาหาเรื่อง ให้ระวังจะมีปัญหากับคนที่เป็นพวกนักเลง มีปัญหาให้ระวังมีปัญหาทะเลาะกับคนที่เป็นนักเลง แต่ตัวคุณน่ะจะมีอิสระการใช้ชีวิต ฝันเห็นแป้งน้ำเนี่ยคือตัวคุณน่ะจะมีอิสระในการใช้ชีวิต ให้มีปัญหาอาจจะแบบช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ฝันเห็นแป้งน้ำเนี่ย ให้ระวังตัวภายในระยะเวลา ยี่สิบ วัน หลังจากเนี้ยใน ยี่สิบ วันน่ะ ถือว่าคุณน่ะดวงไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ อาจจะมีปัญหาหรือมีเรื่องวุ่นวายอะไรบางอย่างอ่ะ เข้ามาในชีวิต ฝันเห็นแป้งน้ำเนี่ย คุณก็ยังจะได้รับความช่วยเหลือ จากคนอายุน้อยกว่า แต่ฝันเห็นแป้งน้ำเนี่ยให้ระวังเกี่ยวกับการถูกใส่ร้าย การทะเลาะวิวาท มีคนอายุมากกว่าจ้องเล่นงาน ฝันว่าทาแป้งน้ำ โอ้โห ให้ระวังเกี่ยวกับภัยคดีความ จะมีเรื่องเดือดร้อนเข้ามา ภายหลังอ่ะจะมีโชคมีลาภดี ฝันเห็นแป้งน้ำเนี่ยเลขนำโชค สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ ฝันว่าทาแป้งน้ำเนี่ยจะมีคนคิดร้าย มีคนจ้องหาเรื่อง มีคนคิดไม่ดี ช่วงเนี้ยเหมือนกับว่าคุณน่ะอาจจะมีดวงที่แบบเหมือนฝันแม่น คุณอาจจะฝันแม่นและอาจจะได้โชคลาภตามมา ฝันเห็นแป้งน้ำหรือฝันว่าทาแป้งน้ำเนี่ยให้ระวังมีคนคิดร้าย มีคนคิดไม่ดี มีคนจ้องทำลาย ใบเนี้ยจะเกี่ยวกับมีคนใส่ร้ายป้ายสี มีคนอิจฉาริษยา มีคนใส่ร้ายป้ายสี มีคนอิจฉาริษยา มีคนไม่ดีจ้องหาเรื่อง คุณต้องระมัดระวังตัวให้ดี เพราะอาจจะมีปัญหาที่ตัวท่านนึกไม่ถึงเข้ามาได้ จะมีปัญหาที่ตัวท่านก็นึกไม่ถึงเข้ามาโดยกระทันหัน